สวัสดีครับ 27 มิถุนายน 2566 นะครับ วันนี้เราใส่บาตรร่วมกันอยู่ที่ บ้านกุตุลม หมู่ที่ 3 นะฮะ ขอให้สาธุชนชาวพุทธ ใส่บาตรทุกเช้ามีความสุขความเจริญ ทั่วหน้าครับผม ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ
ด้วยนั่นล่ะอยู่รถไฟ
สาธุ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขอให้มีความสุขครับ
ค่ะ
สวัสดีครับขอให้มีความสุขเยอะๆครับ
น้องก็มีความสุขเช่นกันนะ
ครับขอบคุณครับ
สุขภาพดีแข็งแรง
ครับผมขอบคุณครับ
หลานจ้ะ ห่อนแล้ว ถือบาท เอาถือบาทกันนะลูก พอมันแข็งไม่ได้
เป็นภาพที่ประทับใจเหลือเกินนะฮะ คุณยายจับมือหลาน ใส่บาตรนะครับ รับศีลพรร่วมกันครับท่านครับ สาธุ สวัสดีครับคุณยายหลานวันนี้วันพิเศษอะไรฮะ
วันเกิดเขาค่ะ
วันเกิดเขาเอ้า
จ้า
ขอให้เป็นเด็กดีนะครับ
จ้ายกมือเอามาลูกจ้า
สุขภาพแข็งแรงนะครับ เรียนหนังสือเก่งๆ <laughs> อยู่โรงเรียนไหนครับ
อยู่ทอซีจ้ะ
ท4ครับผมฮะ
จ้าจ้า
ครับโชคดีครับพี่
จ้า
เด็กนักเรียนนะฮะ เนื่องในวันเกิดสาธุกับเขาด้วย ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ รับศีลพรครับผม สาธุ สวัสดีครับ <laughs> ใส่มุมนี้เหมาะเลยฮะหน้าบ้านเราเลย <laughs> วันนี้หลานยังไม่ตื่นฮะ
ยังค่ะ
อ๋อครับผม อ้าวไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้หรือเปล่าที่กัดเขาเนี่ย
บ่เป็นตัวนี้ตัวนี้บ่กัดจ้ะ
อ๋อ ตัวนี้ไม่กัด ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ สาธุ สวัสดีครับ ผู้ช่วยตื่นยังครับ ครับผม <laughs> เป็นไงครับเนน เจ็บเท้าไหมครับวันนี้ เจ็บเท้าด้วย น่าจะหายเจ็บแล้วนะ <laughs> พระมาแล้วนะครับ
ข้าวเฝ้าไรบ่ได้ฮอดกลับ
พระมาแล้วเด้อ
ว่าเป็นหยังไง
ได้อะไรใส่บาตรครับยาย
อะไร
แต่ว่าบ่ได้กับเขาเลย
ไม่ได้กับข้าวเด้
จ้ะ
ยายไม่ได้ไปตลาดเดี๋ยววันนี้
บ่ได้ออกไปแล้วขาจะท้องเสียเล็กโอ้ยลมนานลบหลัง
ไม่ได้ออกไปเตี๋ย อ๋อ เอาตามกำลังครับยายครับ
ผู้เฒ่ามันเป็นที่แล้วเนาะ
ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ
บ่ว่าจะผู้เฒ่าได้แต่ผู้หนุ่มก็ยังหลงหน้าหลงหลังไม่ได้นั่น
โอ้ยเป็นไปทั่ว
เอาน้ำมันไป เดิน ถอยมาก่อน มันก็สักๆซุยๆเนี่ยโอ้ยกู
คนมักซื้อจังได้กดมาได้แล้วคุณพ่อ
ห่างไปออก72
ตั้งไงโอ้ยไปตันนายอะไร
นายยังวะ
รับศีลพรร่วมกันครับท่านครับ
ยะถาวาริวหาปุราบริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา อนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ ขอให้แม่ค้าขายลอตเตอรี่เฮงๆครับผม
จ้าดีค่ะดีค่ะ
แม่ค้าเฮงๆครับเฮงๆรวยๆครับ ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงนะครับยายครับสาธุสาธุครับยายครับ
ตายเลยมาไม่ทันท่านเลย
เสียงไก่ขันไก่ตัวนี้ฮะขัน นี่ไก่ตัวนี้ขันเอกเอกเอกเลย เมื่อวานฝนตกนะครับ อากาศชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น พื้นก็มีแฉะนิดหน่อย เป็นไงขายของครับพี่ ขายหน่อไม้ มาตลาดนี่ติ ไก่ขันนกร้อง อากาศดีฮะ ทุกหมู่บ้านนะฮะ เช้าๆนี้ก็อากาศดีหมดผมว่า และผมคิดว่าสาธุชนชาวพุทธนะฮะ ก็ ใส่บาตรกันทั่วประเทศ เหมือนกันแน่นอนครับท่านครับ พระยังคงมุ่งหน้าต่อไปนะฮะผมขออนุญาตสิ้นสุดการถ่ายทอดไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมสวัสดีครับ